สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมเรามาชมผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ ครัวเนาะของทีมงานแม่ครัวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปเดินชมนะครับผมฝั่งนี้ ก็จะเป็นการหั่นเนื้อนะครับผมอ่าฝั่งนี้ก็คุณแม่ทั้งหลายก็ทำการแกะกระเทียมเนาะโอ้แกะกระเทียมนะครับผม วันนี้เป็นบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่น ครับโอ้แม่แม่ทั้งหลายก็กำลังแกะกระเทียมหอมแดงเพื่อจะเตรียม วัตถุดิบเครื่องเคียงเนาะในการประกอบอาหารอาหารของเรานะครับผมอืมแซ่บแล้วมาเนี่ยสุดยอดเลยครับผมเด็ดอีหลีพี่น้อง ขอเชิญแขกไอ้แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายเนาะมา มากินน้ำกันเนาะมากินแซ่บๆด้วยกันนะครับผมอืมเพราะว่า วันนี้วันนี้ คืนนี้จะงานเนาะงานภาษาไทยเรียกเรียกเรียกยังไงนะงาน ฮะพรุ่งนี้จะผูกแขนวันนี้จะงาน เนาะอาจารย์เนาะงานเออแต่ภาษาไทยจารย์สุขก็จำไม่ได้นะครับแต่เขาเรียกว่ายังไง ฮะ อ่าแต่ภาษา จารย์สุขว่างานคืนนี้งานนะครับครับผมงานดองและพรุ่งนี้เช้าก็เป็นการผูกแขนนะครับเนาะ เอองานแต่งนะครับผมอืม งานแต่งของน้องสาวจารย์สุขเนาะบรรยากาศอบอุ่นโอเคครับเราไปชมฝั่งนี้กันต่อนะครับผมอืม สุดยอดแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายบัตร ถ่ายภาพบรรยากาศเก็บไว้ก่อนครับผม อืมขอถ่ายภาพบรรยากาศเก็บไว้ก่อนครับผมอืมปึ๊บ อ่าเก็บภาพบรรยากาศ เอาไว้ให้ลูกหลานเนาะที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยรับชมเนาะอืมนี่ครับผมอืม ลูกหลานที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยได้รับชมนะครับตอนนี้ขณะนี้ฝั่งนี้ด้วยครับผมขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศ ปึ๊บอืม ฮะโอเคครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้นะครับผม เพื่อเป็นความ ทรงจำเนาะ ครับผม <laughs> ฝั่งนี้นะครับก็กำลังยำมะละกออยู่นะครับผมนี่ขนมจีนนะครับ มีขนมจีน
แล้วในในมีสามคน
นะครับอืมย้อนแสง
กาลานี่แล้วนี่มีสามคนนี่
ย้อนแสงนะครับผม
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เราสองคนได้เมียผู้ละสามคนนี่
อืมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
อ่าขอทักท้วงนะครับ
อ่าอ่าครับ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 
ไอเราสองคนนี่ได้เมียผู้ละสามคนนี่
โอ้อยากได้เมียเพิ่มโอ
สามสามนี่เออส้องคนนี่เบิ้งเบิ้งหน้าตาไฟ
เอางานเข้าละมีงานแล้วถ้าอยากได้เมียเพิ่มคนละสาม
ทุก แบบ
ฮะ
ขี้หน้าไว้กับขี้หน้าไว้ มีเสน่ห์ใช่ไหมขี้หน้ากับตอนขี้
เหรอ ถ้าถ้าอยากได้เพิ่มโอ้วัวจะวัวควายจะไม่ล้มอีกเหรออีกเยอะเองนะเนี่ย
ว่าได้เชื่อควายได้บอกได้เชื่อคนได้
โอเคครับ เดี๋ยวให้หาเจ้าสาวให้ได้ก่อนนะครับผม อืมหาเจ้าสาวให้ได้ก่อนนะครับผม อืม นี่ครับ อ่า ตัวเล็กตัวเล็ก อืม ตัวเล็กกินนมนะครับผม ฝั่งนี้นะครับทีม อ่า ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผม อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม เดี๋ยวอาจารย์สุขจะมารายงานบรรยากาศสวยๆให้รับชมนะครับผม อืม ฝั่งนี้คุณพี่สวัสดีครับ อืม ล้างล้างจานอยู่นะครับผม โอเคครับ ผู้อยู่เบื้องหลังต้องขอขอบคุณเนาะ สำหรับผู้อยู่เบื้องหลัง ถ้าไม่มีผู้อยู่เบื้องหลังงานของเราก็ไม่สำเร็จนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูอะไรครับเนี่ย
น้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีน โอ้โห
แม่นแล้ว
น้ำยาป่าป่ะ
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิครับผม
อยู่ในป่าแล้วไม่กินน้ำยาป่า
สุดยอดเลย อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน
บอสิมะนี่
โอ้
ข้าวเจ้า
พระเจ้า โอเคครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมแม่ครัวผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกับจารย์สุขไปพร้อมๆกันนะครับผม อืม ต้อง โอ้ ฝั่งนี้ ลาบลาบลาบ อืม ลาบอีกแล้วครับผม อืม เด็ดๆเลยครับผม ลาบ อ่า ต้องขอขอบคุณ ฝั่งนี้คุณพี่ของเรากำลังล้างแตงอยู่นะครับ คุณพี่จันสุขนะครับเนี่ย ครับผม นี่ครับบรรยากาศอบอุ่นนะครับผม อืม
ที่ทุ่งที่บอลอันมีบอล
โอเคครับผม อี พี นี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับผม อี พี นี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ